ถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ช่อง YouTube 108 สาระประโยชน์ เป็นช่องธรรมะที่แสดงความจริงแห่งสัจธรรมนำไปสู่การพ้นทุกข์ในรูปแบบต่างๆ ดังนั้นถ้าท่านทั้งหลายปรารถนาจะพ้นทุกข์ต้องการความจริง ก็กดติดตามไว้แต่ถ้าต้องการบุญกุศลก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้กับผู้อื่นได้รู้ตามด้วย เพราะการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ อาตมาภาพก็จะได้นำเอาหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ที่เขาสมมุติกันว่าให้เป็นวันแห่งความรัก จริงๆแล้ว ความรักนั้นก็ถือว่าดีกว่าความเกลียดกัน แต่ความรักนั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอเหมาะพอดี ไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบใดก็ตาม เช่น ความรักในรูปแบบของหนุ่มสาว สามีภรรยาคู่ครอง หรือความรักในรูปแบบของพ่อแม่กับบุตรธิดา บุตรธิดากับพ่อแม่ หรือครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์ หรือแม้กระทั่งความรักระหว่างมนุษย์กับสัตว์ มนุษย์กับสิ่งของเงินทอง เครื่องใช้ทรัพย์สินต่างๆก็ตาม ที่เกิดความรักความผูกพันขึ้นมา มันสามารถที่จะเกิดความรักขึ้นมาได้ แต่มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดี มันจึงจะไม่ทำให้เกิดความทุกข์ เพราะโบราณกล่าวเอาไว้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ดังนั้นแล้ว ความรักที่จะก่อให้เกิดทุกข์นั้น มันเป็นความรักที่เกินพอดี เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเมื่อใดมีรัก เมื่อนั้นก็จะมีความหวังที่จะทำให้เจิดจ้าขึ้นมาในรูปแบบต่างๆ เมื่อมีความหวังความผิดหวังก็จะตามมา และการที่เรามีรัก เราก็ต้องมีความพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเป็นธรรมดาไม่วันใดก็วันหนึ่ง ดังนั้นแล้วพระพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่าให้เราทั้งหลายพิจารณาถึงว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เพื่ออะไรเพื่อให้เรานั้นเตรียมตัวเตรียมใจ กับการพลัดพรากจากของรักหรือคนรักเอาไว้ อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจะรักเราก็ต้องเตรียมใจไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะรับ บทของความพลัดพราก สัจธรรมความเป็นจริงของความพลัดพราก พระพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้เกี่ยวกับความรักว่า ดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความรักเป็นความร้าย ความรักเป็นสิ่งทารุณ และเป็นเครื่องทำลายความสุขของปวงชน ทุกคนต้องการความสมหวังในชีวิตรัก แต่ความรักไม่เคยให้ความสมหวังแก่ใครถึงครึ่งหนึ่งแห่งความต้องการ ยิ่ง ความรักที่ฉาบทาด้วยเสน่หาด้วยแล้วก็เป็นพิษแก่จิตใจ ทำให้ทุรนทุรายดิ้นรนไม่รู้จักจบสิ้น ความสุขที่เกิดจากความรักนั้น เหมือนความสบายของคนป่วย ที่ได้กินของแสลง เธอทั้งหลายอย่าพอใจในความรักเลย เมื่อหัวใจยึดไว้ด้วยความรัก หัวใจนั้นจะสร้างความหวังขึ้นอย่างเจิดจ้า แต่ทุกครั้งที่เราหวังความผิดหวังจะรอเราอยู่ นี่คือ พุทธโอวาทของพระพุทธเจ้าที่ทรงตัดเอาไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน เพราะฉะนั้นแล้ว คนเรา ยังมีกิเลส ที่ครอบงำอยู่ มันก็ยังมีความหวังความรักเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้น ก็ขอให้ รักอยู่ในสถานะแห่งความพอเหมาะพอดี ไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป เมื่อมีรัก ก็ทำหน้าที่ ของตนที่อยู่ในสถานะนั้นๆให้ดีที่สุดเมื่อพลัดพรากแล้วก็ ต้องทำใจ เพราะมันจะต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ เราจะได้ไม่ทุกข์จนเกินไป ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน นะ มีความรักมีความเมตตามีความกรุณา ต่อ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันต่อสัตว์ทั้งหลายที่ พอเหมาะพอดีและอยู่อย่างเป็นสุขทุกคนทุกท่านเทอญนิพพานปัจจโยโหตุ